ขั่วเอี่ยนครับผม มาเลยครับมากินน้ำกันใส่ผักด่างขมลงไปว่าหั่น
ผมตายบ่อยเลย
ขั่วเอี่ยนขั่วเอี่ยน สูตรเด็ดเคล็ดลับ เอาผักใส่รสผักใส่รส
ผักตัวนี้เอาเอารสมันผักตัวต่อไปเอากินมัน
อืม
เราต้องใส่
อันนี้เอารสเอารสชาติมันครับเมื่อกี้เอากินหอม ผักเข้าก็นี่กูผักครับ อ่าบ่จำเป็นต้องอันนี้ ก็มีกะเพราเน้นกะเพราก็หอมบัวผักหอมปีใส่ไปเบิดโดดก็มี นะครับมากินน้ำกันครับบัด มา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 
แบ่งกับปูนไหมมัน เอาปิดนั่นแหละ
เรียบร้อยครับ นะครับมากินน้ำกันครับบัด